ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำขั้นตอนในการอัปโหลด ชั้นข้อมูลแผนที่ภาษีเข้าสู่ตัวระบบ LTAX ONLINE ของเรากันนะครับ ท่านใดที่ใช้งานระบบ LTAX ONLINE แล้วนะครับ ต้องการที่จะอัพตัวชั้นข้อมูลแผนที่ภาษีที่ได้จัดทำไว้นะครับ ลองดูตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับว่าชั้นข้อมูลอะไรบ้างที่เราสามารถอัพขึ้นตัวระบบ LTAX ONLINE ได้นะครับ ลองดูตามตารางได้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับที่สามารถอัพขึ้นได้ก็คือตัว boundary หรือแนวเขตการปกครองนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องมี field ใดๆนะครับ สามารถอัพได้เลยนะครับ ตัวถัดไปเป็นโซนนะครับ โซนหรือชั้นข้อมูลเขตนะครับ ตัวนี้นะครับจะต้องมีคอลัมน์หรือ field ที่ชื่อว่า zone_id นะครับ ถึงจะสามารถอัพขึ้นสู่ระบบ LTAX ONLINE ได้นะครับ ถัดไปเป็นบล็อกหรือเขตย่อยนะครับ เขตย่อยนะครับจำเป็นที่จะต้องมี field หรือคอลัมน์ที่ชื่อว่า block_id นะครับ ถึงจะสามารถอัพขึ้นได้ นะครับ ถัดไปเป็นชั้นข้อมูล parcel หรือรูปแปลงที่ดินนะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับจำเป็นที่จะต้องมี field หรือคอลัมน์ที่ชื่อว่า parcel_code นะครับ หรือรหัสแปลงที่ดินตัวนี้ นะครับ ถึงจะสามารถอัพขึ้นสู่ระบบ LTAX ONLINE ได้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว building หรือสิ่งปลูกสร้างนะครับ ชั้นข้อมูลสุดท้ายจำเป็นจะต้องมีคอลัมน์หรือ field ที่ชื่อว่า building_c นะครับ หรือรหัสสิ่งปลูกสร้าง นะครับ ก็เป็นไปตามข้อกำหนดของ การจัดทำแผนที่ภาษีและแผนที่แม่บทของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เราสามารถ มีเฉพาะ field ที่ใช้ได้นะครับ อย่างเช่น Block ID เรามีแค่ Block ID field เดียว เราไม่จำเป็นต้องมี Zone ID อันนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมีมากกว่านี้ก็ได้ ขอแค่มี Block ID นะครับ เช่นเดียวกัน Parcel ขอแค่มี Parcel underscore code นะครับ ตัวอื่นมีน้อยกว่านี้ มีมากกว่านี้ไม่เป็นไร แต่ตัวนี้ต้องมีนะครับ ดังนั้น building นะครับ เช่นกันต้องมีนะครับ ตัวนี้จะไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ อันนี้ก็คือชั้นข้อมูลทั้ง 5 ชั้นข้อมูลที่สามารถอัพขึ้นสู่ระบบ LTAX ONLINE ได้นะครับ ถ้าอัพขึ้นมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้าง มีรูปแปลงที่ดิน มีโซน มีบล็อก มีแนวเขตขึ้นมานะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะอัพนะครับ เนื่องจากตัวระบบพิกัดบน LTAX ONLINE นะครับ จะใช้ระบบพิกัดแผนที่เป็น WGS 84 นะครับ หรือระบบพิกัดที่เป็น lat long ดังนั้น ท่านที่มีชั้นข้อมูล GIS อยู่แล้วนะครับ จะต้องแปลงค่าพิกัดเป็น พิกัด WGS 84 ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบ LTAX ONLINE นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแปลงค่าพิกัดกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องหา ตัว shapefile ของเราให้เจอก่อนนะครับ shapefile แผนที่แม่บทหรือแผนที่ภาษีของเรานะครับ ที่มี boundary นะครับ มี block มี building building อันนี้ก็ บางอปทมี บางอปทไม่มีไม่เป็นไรนะครับ อะไรมีก็อัพขึ้นนะครับ อะไรไม่มีก็ปล่อยไว้ก่อน เราสามารถอัพเพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ถัดไปก็จะเป็น parcel เป็นโซนนะครับ เราต้องหาให้เจอนะครับ นามสกุลไฟล์เราจะใช้ตัวที่เป็น shapefile นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในไดดีเนาะทุกคนที่ทำนะครับ อยู่ในไดดีโฟลเดอร์มันก็จะประมาณนี้นะครับ LTAX GIS map LTAX GIS tax map อะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาเราต้องหาโฟลเดอร์ที่เป็นตัวเก็บชั้นข้อมูลของเราให้เจอนะครับ หลักๆก็จะตั้งชื่อว่า data กันนะครับ ทีนี้พอเราเจอแล้วเราทำยังไงนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม LTAX GIS ขึ้นมานะครับ LTAX GIS ก็คือตัวนี้เวอร์ชัน2.2 ที่เป็นสีเขียวๆนะครับ เราก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้แปลงค่าพิกัด อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ พอเปิดมาแล้วถัดไปนะครับ เราจะนำเข้าชั้นข้อมูลแผนที่ภาษีของเรานะครับ โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า add vector นะครับ จากนั้นกดแสดง แล้วก็เข้ามาที่เก็บไฟล์ของเรานะครับ This PC ของผมอยู่ในไดรฟ์ D LTAX GIS Map Test นะครับ อันนี้ทดสอบขึ้นมาแล้วก็ Data นะครับ พยายามหาให้เจอนะครับไฟล์ของตัวเองนะครับ ตรงนี้ โดยปกติแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นไฟล์ทั้งหมด นะครับ ขึ้นเป็นไฟล์ทั้งหมด ทีนี้เราจะนำเข้าเฉพาะ shapefile นะครับ ดังนั้น เราสามารถใช้ตัวกรองมุมล่างขวาตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนจากไฟล์ทั้งหมดเป็น ESRI shapefile ตัวนี้นะครับ เราจะได้เห็นเฉพาะ shapefile เราจะได้นำเข้าได้ง่ายๆนะครับ พอเราเลือก shapefile มันก็จะแสดงเฉพาะ shapefile เข้ามานะครับ ของผมมีชั้นข้อมูล 5 ตัวพอดีนะครับ ของบางท่านอาจจะมีเยอะกว่านี้ อาจจะมี road มี hydro มี grid มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เรานำเข้าได้แค่ 5 ตัวนี้นะครับ ก็คือ boundary Zone Block Parcel แล้วก็ Building นะครับ ดังนั้นให้เรา นำเข้าเฉพาะ 5 ชั้นข้อมูลนี้พอนะครับ วิธีการนะครับเราสามารถกดปุ่ม Ctrl ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกเลือกชั้นข้อมูลที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่าปล่อยปุ่ม Ctrl นะครับ กดค้างไว้แล้วก็คลิกทีละอันนะครับ แบบนี้ คลุมฟ้าให้ครบ 5 ตัวที่เรามีนะครับ พอครบแล้วก็กด Open ได้เลยนะครับ ตรงนี้กด Open นะครับ Encoding อันนี้ถ้าเราไม่มั่นใจไม่เป็นไรนะครับ เราเลือกเป็น TIS 620 ไปก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มาตรฐานที่ เราได้ สอนก็จะเป็น TIS 620 นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ ก็จะมีชั้นข้อมูลขึ้นมาทั้ง 5 ชั้นนะครับ โดยทั้ง 5 ชั้นจะต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ ดูยังไงเราก็ลองปิดทีละอันนะครับ ปิดไล่ลงมาตั้งแต่ด้านบนลงด้านล่างนะครับผมปิดบล็อก ผมปิดบล็อกแล้วผมเห็น boundary เนาะ ผมปิด boundary แล้วผมเห็น building นะครับ เห็น building ก็คือสีฟ้าๆตัวนี้ ก็คืออยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ ผมปิด building ผมก็จะต้องเห็น parcel พอผมปิด parcel ผมจะต้องเห็นโซนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือชั้นข้อมูลอยู่ในพื้นที่เดียวกันแน่นอน 100% นะครับ เปิดจากมานะครับ ถ้าของใครอยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราชัวร์แล้วนะครับว่า ข้อมูลของเราถูกต้องนะครับ เราสามารถแปลงค่าพิกัดได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะแปลงนะครับ ให้เรากลับไปที่โฟลเดอร์ Data นิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือโฟลเดอร์ Data เราจะต้องมาสร้างโฟลเดอร์สำหรับจัดเก็บข้อมูลที่เป็น ข้อมูลระบบพิกัด WGS 84 นะครับ ก็ง่ายๆเลยให้เราคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกขวา เลือก New แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ คลิกขวา New Folder จะได้โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาตั้งชื่อว่า WGS 84 นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปเลย อันนี้เราสร้างเก็บไว้ นะครับ จากนั้นทำยังไงนะครับ จากนั้น เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถัดไปนะครับ เราจะต้องทำการเช็ค field นะครับ เช็ค field ก่อนที่เราจะบันทึกนะครับ อย่างโซน ID ต้องมีอะไรขออภัยนะครับ อย่าง boundary ตัวแรกเนาะ ไม่ต้องมีอะไร อันนี้เรา export หรือบันทึกเป็นพิกัด WGS 84 ได้เลยนะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาที่ boundary บันทึกเป็น จากนั้นนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น ESRI shape file file name ให้กดแสดงนะครับ เพื่อที่จะเลือกที่เก็บไฟล์ จากนั้นนะครับ เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ WGS 84 ของเรา นะครับ แล้วตั้งชื่อไฟล์ให้ถูกต้องนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ชื่อไฟล์ห้ามผิดนะครับ boundary ต้องสะกด ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด save ถัดไปนะครับ ตรงนี้ CRS ก็คือระบบพิกัดของเรา เห็นไหมครับ ของเดิมมันไม่ใช่ WGS 84 เราจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้เรากดที่ลูกโลกด้านหลังนะครับ จากนั้น ตรงตัวกรองนะครับ ตรงนี้ให้ใส่เลข C326 นะครับ C326 ก็จะเจอ WGS 84 ตัวนี้ เราก็กดคลิก แล้วก็ Open ได้เลยโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเค ปุ๊บ อันนี้คือเสร็จแล้ว boundary เราก็จะได้ boundary มา 2 ตัว เรียบร้อยแล้ว 1 ชั้นข้อมูลนะครับ เราคลิกขวาออกไปได้เลย ทั้งคู่นะครับ เราไม่ใช้ละ คลิกขวาออกนะครับ ถัดไปอะไรครับ ถัดไปโซนเนาะ โซนต้องมีอะไรครับ ต้องมีโซน ID ดังนั้นเรามาตรวจสอบกันนะครับ กลับไปที่ LTAX GIS นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลโซน และเลือก Open Attribute Table นะครับ มีไหมครับ โซน underscore อันนี้มีนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ วิธีการก็คือให้คลิกขวาที่โซน บันทึกเป็นทำเหมือนเดิมนะครับ กดแสดง ตั้งชื่อไฟล์โซน เปลี่ยนระบบพิกัดเป็น WGS 84 นะครับ พอเรากรองไปครั้งหนึ่ง เราเลือกไปครั้งแรกมันจะขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้เรากดคลิกแล้วกดโอเค แล้วก็โอเคได้เลยนะครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วทำไงครับ คลิกขวาเอาออก โซนเรียบร้อยแล้วคลิกขวาเอาออก ถัดไป บล็อกนะครับบล็อกจะต้องมีอะไรครับ จะต้องมีบล็อก underscore id วิธีการตรวจสอบก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาที่บล็อกเปิด Open Attribute Table มีไหมครับบล็อก ID มีนะครับ ถ้ามีแบบนี้ใช้ได้นะครับ ปิดไปเลย เราก็คลิกขวา บันทึกเป็น แสดงเหมือนเดิมนะครับบล็อก BLOCK นะครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบพิกัดให้เรียบร้อย กดโอเค ได้บล็อกมาทั้งคู่แล้ว คลิกขวาออกนะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าชั้นข้อมูลค่อนข้างเยอะเนาะเป็นวิดีโอเราก็กอดูได้นะครับกอดูได้นะครับ พยายามจะไม่ข้ามขั้นตอนนะครับ ถัดไปนะครับ parcel นะครับ parcel เราต้องดูอะไรบ้างนะครับ ดูตัวเดียวเลยเหมือนกันนะครับ ก็คือ parcel underscore code หรือรหัสแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาที่ parcel กด open attribute table นะครับ หา parcel code มีไหมครับ มีนะครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้หมดเลย มีเนาะ โอเค ปิด แล้วก็บันทึกเหมือนเดิมนะครับ แปลงพิกัดเป็น WGS 84 กดแสดง parcel นะครับ เลือก WGS 84 นะครับ จากนั้นกดโอเค เรียบร้อยแล้วก็เอาออกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถัดไป building จะต้องมี building underscore c นะครับ แล้วก็มาดูกัน มีไหมมีนะครับ มีแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ถูกต้องเนาะไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถอัปโหลดให้มันขึ้นไปก่อนได้นะครับ มันมีนะครับ ถือว่ามีนะครับ ถือว่ามีตัวที่สำคัญนะครับ จริงๆแล้วจะเป็นตัว parcel นะครับ ตัว parcel code ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการเชื่อมข้อมูลที่ดินกับรูปแปลงนะครับ ให้มาแสดงเป็นตำแหน่งที่ตั้งเดียวกันนะครับ ตัว building มันจะอยู่ในรูปแปลงอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมคลิกขวาบันทึกเป็นนะครับกดแสดงแล้วก็ building นะครับ เปลี่ยนพิกัด WGS 84แล้วกดโอเคโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเซตหมดแล้วนะครับ ก็เอาออกไปให้หมดเหมือนเดิมนะครับพอเราแปลงพิกัดเป็น WGS 84 เสร็จหมดแล้ว ถัดไปเราจะต้อง zip ไฟล์เพื่อที่จะอัพขึ้นตัวระบบ LTAX ONLINE นะครับ วิธีการ zip เราจะ zip ทั้งโฟลเดอร์เลยทำยังไงนะครับ ก็คือเราจะ zip โฟลเดอร์ WGS 84 ดังนั้นเราต้องย้อนกลับมาที่ Data เพื่อให้เห็นโฟลเดอร์ WGS 84 ของเรานะครับ จากนั้นคลิกขวาที่ WGS 84 เลือกอันนี้ของผม Windows 11 เนาะกด Show More Option นะครับ หรือตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กด Send to ส่งไปยังนะครับ แล้วก็เลือก Compress Zip Folder หรือ Folder บีบอัดนะครับทำให้ดูใหม่นะครับ คลิกขวา Show More Option Send to Compress Zip Folder นะครับ หรือ Folder บีบอัดจะได้ตัวนี้มานะครับ อันนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ของบางคนอาจจะเป็นสีเหลือง เป็นเหมือนผม เป็นอะไรก็ได้ แต่ขอให้ zip ไฟล์ตามขั้นตอนเมื่อกี้นะครับทีนี้พอเรา zip ไฟล์พร้อมแล้วนะครับ เราก็จะมาอัปโหลดใน LTAX ONLINE ของเรา อันนี้ผมอยู่ใน LTAX ONLINE แล้วนะครับ วิธีการอัปโหลดให้มาที่เมนูการจัดการทั่วไป เลือกนำเข้าข้อมูล GIS นะครับ กดเข้าไป ตัวนี้จะมีให้เลือก zip ไฟล์นะครับ เราก็กดคลิก choose file แล้วก็เลือก zip ไฟล์ของเราเมื่อกี้นะครับ ผมอยู่ใน Data ตัวนี้ WGS84 ตัวนี้นะครับ ก็เลือก แล้วก็กด Open แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับขั้นตอนในการนำเข้าชั้นข้อมูล GIS นะครับ ที่สำคัญก็คือชื่อไฟล์จะต้องถูกต้องนะครับ 2. Format ของไฟล์จะต้องเป็นไปตามนี้นะครับ จะต้องมีคอลัมน์หรือ field ที่ถูกกำหนดไว้นะครับ อย่างเช่น Zone ID Block ID นะครับ Parcel Code แล้วก็ building underscore c ถ้าไม่มีนำเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ 3 ระบบพิกัดจะต้องเป็น WGS 84 ถึงจะสามารถนำเข้าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูผลงานของเรานะครับ ตัวแผนที่จะอยู่ในรายงานสรุปข้อมูล แล้วก็ข้อมูลภูมิสารสนเทศอปทนะครับเปิดขึ้นมาก็จะเจอแนวเขตก่อนเลยนะครับ ถ้าอยากเห็นมากกว่านี้ทำไงที่มุมขวามีตัวบวกนะครับ เรากดบวก แล้วก็กดที่ดินแล้วก็จะขึ้นที่ดินนะครับ กดสิ่งปลูกสร้างก็จะขึ้นสิ่งปลูกสร้าง นะครับ ทีนี้บางคนตัวบวกอาจจะไม่ขึ้นเนาะ ตัวบวกอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เรากดจุดไข่ปลา3จุด นะครับ แล้วก็ย่อขนาดเบราว์เซอร์นิดนึงนะครับสัก 90-80% ก็ได้ นะครับ 90-80% นะครับ ก็จะเห็นตัวบวกชัดเจน แล้วก็กดบวกได้เลยนะครับ พอเรานำเข้าแล้วนะครับ ตัว GIS เรามีรหัสแปลงที่ดินนะครับ เราก็มาดูที่ตัวข้อมูลที่ดินของเราได้นะครับ ถ้ารหัสแปลงที่ดินชนกันนะครับ ก็จะมีรูปแปลงแสดงขึ้นมาด้านล่าง แบบนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนในการอัปโหลดข้อมูล แผนที่ภาษีขึ้นสู่ระบบ LTAX ONLINE นะครับ ก็อาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ ก็ลองกดย้อนกลับดูได้นะครับ ขั้นตอนไม่ยากนะครับ อยู่แค่ว่าไฟล์ของท่านถูกต้องตาม format หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ